ครับสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับ channel คนขาย Sony นะครับผม วันนี้ผมจะมาทำคลิปแนะนำ คลิปหนึ่งนะครับเป็นการแนะนำหรือพิสูจน์ Bravia เจ็ด ของ Sony นะ Bravia เจ็ด มีขนาด หกสิบห้า นิ้ว เจ็ดสิบห้า นิ้วและ แปดสิบห้า นิ้วนะ ผมจะพาไปดูว่ามันเร็วจริงไหมประมวลผลได้เก่งจริงไหมนะ ไปแนะนำแอปชื่อแอปหนึ่งนะแอปชื่อว่าเนี่ยฮะ ไอด้าหกสี่นี่นะ ผมจะพาเข้าไปดูเลยนะว่ามันให้แรมมาเยอะจริงไหมเห็นไหม ผมพาเข้ามาแล้วนะ มันให้แรมถึงหกกิกนะทุกคนนี่ install installed แรมหกกิกพิสูจน์เลยว่ามันให้มาเยอะมากในตลาด คือแรมมันช่วยอะไรมันช่วยประมวลผลมันช่วยความเร็ว แล้วก็มันช่วยเรื่องการไหลลื่นของภาพได้ดีแล้วก็ให้ความจุ install in internal เนี่ยก็คือความจุนะคือผมอ่านไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ประมาณสามสิบสองกิกแล้วเหลือใช้อยู่ประมาณสิบห้ากิกนะทุกคน และเดี๋ยวผมพาไปดู ซี พี ยู อีกนะ ซี พี ยู มันเนี่ย ตัว สองพัน เมกะเฮิรตซ์ก็คือเร็วมากทุกคน เดี๋ยวจะมาพิสูจน์เรื่องความเร็วให้มันนะ พาไปเปิดเป็น local dimming นะ ตัวทีวีตัวนี้คือ mini แอล อี ดี นะทุกคนนะ มันคือ mini แอล อี ดี เห็นไหม local dimming มันวิ่งได้ทั่วจอแล้วมันสว่างได้ทั่วจอเลยทุกคนเห็นไหม แต่ลูกค้าเวลามาหน้าร้านมา test ได้นะขอ test ได้เลยนะ เริ่มวิ่งเรื่อยๆในในในวิดีโอเนี่ยมันอาจจะมองไม่ค่อยออกแต่ผมพยายามให้ดูว่ามันมันมันไล่หลอดไฟหรือมันไล่แสงได้ได้ทั่วหน้าจอจริงๆทุกคนนะ แต่มันมองยากในนี้ข้อนี้มองยากว่ามันมี reflect ต่างๆเยอะ มันไล่แสงได้สว่างทั่วจอเลยมันคือมันสว่างเนียนเท่ากันหมดทุกคนเห็นไหม แต่หลักๆแอปนี้ผมแค่พามาดูว่ามันเร็วขนาดไหน แล้วก็ไปเปิด demo ผมแอปหนึ่งก่อน นี่ คือในตลาดอะ ที่เป็น Android ที วี หรือเป็น Google ที วี เนี่ย ผมมั่นใจว่า Sony ให้ความจุหรือให้การประมวลผลมาดีที่สุดแล้วนะครับถึงราคาเขาจะสูงสักนิดนึงแต่ว่าลูกค้ามั่นใจได้เลยว่า Sony เนี่ยมันให้ ภาพเคลื่อนไหวที่ดีและ smooth แล้วก็ให้เรื่องของการประมวลผลได้ไวมากแล้วนะครับ มันไหลลื่นแบบไม่ติดขัดเลยทุกคนไม่ค้างไม่หน่วงไม่อะไรเลย เข้าอะไรได้หมดเลยทุกคนนะ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยทุกคนนะ คือผมทำคลิปนี้มาแค่ต้องการบอกว่า Sony ให้ลูกค้ามั่นใจในการประมวลผลของ Sony ได้เลยนะไม่ค้างไม่หน่วงเหมาะสมกับราคา ที่เขาใส่ราคามาถึงจะสูงหรือราคาแพงแต่มันให้ความประมวลผลที่ดีให้แรมมาเยอะสุดในตลาดแล้วหกกิกไม่มีใครให้มาเยอะในบรรดาทีวีขนาดนี้นะครับผม ก็คลิปนี้แค่พามาแนะนำแอปเวลาลูกค้าไปหน้าร้านขอเช็คแอปได้เลยนะไม่ว่าแบรนด์ไหนนะ ขอเขาดูขอเขาเช็คถามว่าผมมาโจมตีคู่แข่งไหมคลิปนี้ผมไม่ได้โจมตีคู่แข่งนะแต่ผมแค่ให้ ทำมาให้ลูกค้าเห็นว่า ให้ความมั่นใจลูกค้าได้เลยว่าเราให้ความจุมาเยอะจริงๆนะครับทุกคนนะหกกิก เนี่ย ให้แรมมาเยอะจริงๆในตลาด เพื่อส่งผลให้ภาพ ลูกค้าหรือว่าตอบสนองการใช้งานของลูกค้าให้ได้ดีที่สุดนะครับทุกคน คือความต้องการที่ผมทำคลิปนี้คือให้ลูกค้าได้รู้ว่า มันตอบสนองภาพได้ดีจริงๆนะครับ ไม่รู้ลิขสิทธิ์จะเข้าไหมนะเปิดเปิดวิดีโอคนอื่นลงลงในคลิปตัวเองอีกทีนึง ยังไงอยากให้ลูกค้าเข้ามารับการสาธิตที่หน้าร้านอีกทีนะเห็นตัวจริงอีกทีนึงนะภาพมันดีมาก bravia เจ็ดตัวนี้นะฮะเป็น mini แอล อี ดี backlight master drive ของ Sony นะทุกคนนะ ก็ยังไงเข้ามาสอบถามเข้ามารับการสาธิตสินค้าเข้ามารับชมสินค้าตัวจริงได้นะครับที่หน้าร้านทุกสาขาเลยนะครับที่มี Sony bravia เจ็ดวางขายนะครับผม ก็คลิปนี้ก็พามา เช็คความมั่นใจของลูกค้าหรือว่าเช็คความมั่นใจของสินค้าให้ลูกค้ายืนยันให้ลูกค้าอีกทีนะครับว่ามันใช้งานและมันประมวลผลได้เร็วจริงๆนะครับไหลลื่นจริงๆไม่ค้างไม่หน่วงดูหนังออนไลน์ดูสตรีมมิ่งดูกีฬาดูฟุตบอลให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยใน bravia เจ็ดของ Sony นะครับผม ก็ คลิปนี้มีคำถามอะไรมากน้อยแค่ไหนก็ช่วย กดไลค์กด subscribe ให้ช่องเล็กๆด้วยนะครับผมสำหรับช่องคนขาย Sony นะครับผมยังไงคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ